บทที่ 492 กลยุทธ์ที่เหนือกว่า หางสุนัขจิ้งจอกเก้าหางที่ดูไม่เหมือนของจริงสักเท่าไหร่แผ่ออกเหมือนนกยูงรำแพนหางคลอเคลียอยู่ด้านหลังของสอวิทีอัน หางจิ้งจอกเหล่านี้ได้มาจากองค์หญิงแห่งอาณาจักรหมื่นปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เก้าหาง เจ้าสำนักเจ้าโสวและบรรพชนกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธล้วนแต่เป็นไพ่ที่สอวิทีอันผีดอเผยออกมาตั้งแต่ต้น เขายังมีไพ่ลับที่ไม่มีใครรู้มาก่อนนั่นคือองค์หญิงแห่งอาณาจักรหมื่นปีศาจ สอวิทีอันไม่เคยมีความเกี่ยวข้องกับองค์หญิงแห่งอาณาจักรหมื่นปีศาจวิญญาณจิ้งจอกผู้มีตบะแก่กล้าที่ปรากฏในหนังสือประวัติศาสตร์ที่เขาพอจะรู้จากเพียงชื่อเดียวตนนั้น แต่สอวิทีอันรู้ดีว่าหากเขาพบวิกฤตใหญ่ชนิดที่ว่าไม่อาจเอาชีวิตรอดไปได้ องค์หญิงแห่งอาณาจักรหมื่นปีศาจจะเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยปกป้องเขาได้อย่างแน่นอน เหตุผลนั้นแสนจะเรียบง่ายบุตรในเงามืดของอาณาจักรหมื่นปีศาจได้แอบส่งตัวเซินซูมาให้ถึงที่พักของเขาตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าเป็นคำแนะนำจากจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางมิฉะนั้นมีหรือบุตรในเงามืดจะกล้าทำอะไรเช่นนี้โดยพลการ จุดประสงค์ของพวกเศษเดนอาณาจักรหมื่นปีศาจคือการใช้โชคชะตาในกายของเขาหล่อเลี้ยงท่อนแขนของเซินซูปล่อยให้เขาและเซินซูรุ่งโรจน์หรือล่มจมไปพร้อมกัน จิ้งจอกสวรรค์เก้าหางอาจไม่แยแสต่อความเป็นความตายของเขาแต่นางทนเห็นเซินซูถูกผนึกหรือถูกดินแดนพุทธควบคุมอีกครั้งไม่ได้มิฉะนั้นคดีสังหอที่อาณาจักรหมื่นปีศาจทุ่มเทวางแผนมาทั้งหมดนี้จะทำไปเพื่ออะไร แน่นอนว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้สามารถอธิบายได้เพียงอย่างเดียวว่าทุกคนต่างได้ประโยชน์ร่วมกันแต่หากมีเพียงเหตุผลดังกล่าวเพียงอย่างเดียวสวิชีอันคงไม่เสี่ยงเอาชีวิตของตนเองและครอบครัวมาฝากไว้กับนางปีศาจสาวที่ไม่เคยพบปะพูดคุยกันสักครั้ง ที่เขามั่นใจว่าองค์หญิงแห่งอาณาจักรหมื่นปีศาจจะเคลื่อนไหวและถือเอานางเป็นไพ่ตายของตนเองนั้นมีอยู่สองเหตุผล เรื่องแรกนิทานของฝูเซียง ใช่ว่าสวีชีอันจะมองมิตรผู้รู้ใจคนนี้ไม่ออกแต่ด้วยตัวตนและสถานะของฝูเซียงนางจะเข้าใจเรื่องราวในอดีตของศิษย์เอกของท่านโหราจารย์หรือ เป็นไปไม่ได้แน่นอน เช่นนั้นเหตุใดนางจึงเขียนจดหมายถึงตัวเขาด้วยนิทานที่สื่อเป็นในอย่างชัดเจนขนาดนี้ด้วย คำตอบนั้นง่ายมากนี่เป็นคำใบ้จากองค์หญิงแห่งอาณาจักรหมื่นปีศาจที่ชี้ตัวศัตรูของนางในทางหนึ่งส่วนอีกทางหนึ่งเป็นการเปิดเผยเจตนาในการลงมือของนางอย่างแนบเนียน แต่เพียงเท่านี้ก็ยังไม่เพียงพอให้สวีชีอันยกให้นางเป็นอาวุธลับก้นหีบได้ เหตุผลที่แท้จริงคือท่านโหราจารย์ได้มอบยาอายุวัฒนะสีขาวคุณแก่เขาเม็ดหนึ่งในวันที่เขาจะรู้สึกตัวขึ้นที่สำนักโหราจารย์ก่อนจะไปเยี่ยมเยือนเจ้าโสวที่สำนักอวินลู่ เมื่อกลืนยาอายุวัฒนะลงท้องสวีชีอันก็ได้ยินเสียงหัวเราะอันนุ่มนวลแผ่วเบาก่อนจะหายไปสวีชีอันไม่รู้ว่าท่านโหราจารย์และจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางติดต่อกันอย่างไรแต่เรื่องนั้นไม่สำคัญคนฉลาดมองตาย่อมรู้ใจกัน ในที่สุดก็โผล่มาสักทีสวีชีอันที่รู้สึกถึงสัมผัสอันแปลกประหลาดจากกระดูกหางก็รู้สึกโล่งใจ เหตุผลที่เขาด่าว่าจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางเป็นหญิงน่ารังเกียจก็เพราะเคยประสบกับนิสัยแย่ๆของนางด้วยตนเอง นางจะลงมือเร็วกว่านี้ก็ย่อมได้ไม่จำเป็นต้องคอยเวลาจนถึงช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานเช่นนี้สวี่ชีอันตกใจจนฉี่แทบราดนึกว่าไพ่ตายช่วยชีวิตของเขาจะใช้งานไม่ได้เสียแล้ว ถ้าเป็นเช่นนั้นเขาคงได้แต่ภาวนาขอให้ชาติหน้าได้เกิดมาในภพภูมิที่ดีเกิดในครอบครัวเศรษฐีมีพ่อเป็นมนุษย์ธรรมดาถ้าจะให้ดีขอให้มีพี่สาวสูงยาวเขาดีหุ่น X แบบเบิ่มๆด้วยเถิด ทันทีที่พวกมันปรากฏตัวขึ้นโหรชุดขาวก็ตัวแข็งเทื่อไปชั่วขณะราวกับถูกสะกด เมื่อสบโอกาสส่วนหนึ่งของหางจิ้งจอกทั้ง9ที่เหมือนหนวดปลาหมึกพันธนาการด้วยโชคชะตาไร้รูปร่างขนาดใหญ่โอบล้อมป้องกันไม่ให้โหรชุดขาวมากระชากตัวพวกมันได้ อีกส่วนหนึ่งกระหน่ำฟาดโหรชุดขาวอย่างรุนแรง พวกมันไม่ได้ปล่อยพลังปราณอันน่าสะพรึงกลัวออกมาและไม่ได้สร้างภาพมายาอันน่าตกตะลึงแต่อย่างใดทว่าโหรชุดขาวกลับถอยหลังไปครึ่งก้าวราวกับหวาดกลัวจนสุดขีด หึ เขาแค่นเสียงเย็นชาทั้งประหลาดใจแต่ก็ไม่แปลกใจสักเท่าไรกับการปรากฏตัวของจิ้งจอกสวรรค์เก้าหาง ที่ไม่แปลกใจก็เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางมีสายสัมพันธ์แนบแน่นกับเสินซูที่อีกฝ่ายลงมือแทรกแซงล้วนเป็นไปตามคาด แต่ที่ประหลาดใจคือเขาไม่คิดว่าจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางจะจู่โจมด้วยวิธีนี้ ต้องรู้ก่อนนะว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าโหรชั้นสูงผู้เชี่ยวชาญในวิชามองปราณวิธีอำพรางตนส่วนใหญ่ล้วนตบตาโหรไม่ได้บนโลกนี้มีวิธีอำพรางตนที่สามารถรอดพ้นสายตาของโหรขั้นสามมีน้อยเสียจนนับนิ้วได้ ส่วนวิธีการเหล่านี้โหรชุดขาวรู้ดีอยู่แล้วว่าจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางจะต้องสำแดงทักษะการอำพรางตัวที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนอย่างแน่นอน โหรชุดขาวไม่ได้ลนลานแต่อย่างใดเขากระทืบเท้าลงค่ายกลที่หลงเหลืออยู่ก็ปะทุด้วยแสงพร่างพรายกลายเป็นกำแพงป้องกันปกคลุมร่างของเขา วืดวืดวืด หางจิ้งจอกหกหางตวัดฟาดเข้ากับกำแพงป้องกันอย่างรุนแรงเกินต้านทานจนแสงเจิดจ้าสั่นสะเทือนพลังปราณระเบิดออกทีละชั้นจนโหรชุดขาวต้องถอยหลังทีละก้าว หางจิ้งจอกอีกสามหางที่พันธนาการด้วยโชคชะตาอันยิ่งใหญ่หดกลับเข้าไปในกายของสอวิทีอัน โชคชะตาหวนคืนสู่ร่างของเขาอีกครั้ง ผู้วอสอวิทีอันผ่อนลมหายใจยาวๆจิ้งจอกสุดยอด เมื่อเห็นดังนั้นบรรพชนกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธและเจ้าสำนักเจ้าโสวก็คว้าโอกาสนี้ทันทีจิตดาบพุ่งออกมาจากห้วงอากาศว่างเปล่าทวีจำนวนขึ้นจิตดาบของขั้น3ระดับสูงสุดใกล้แต่ขั้น2หลอมรวมกับดาบสลักปราชญ์ศักดิ์สิทธิ์ทำลายค่ายกลราวกับทะลวงผ่านกองทหารนับพันทีละกองกองจนกระทั่งไปถึงตัวแม่ทัพใหญ่ได้ในที่สุด โหรชุดขาวไม่ได้ตื่นตระหนกแต่อย่างใดแม้จะเผชิญกับการโจมตีที่เฉียบขาดจากคน3คนในเมื่อยังดึงโชคชะตาออกมาไม่ได้เขาก็ไม่มีทางปล่อยสอวิธีอันไปเป็นอันขาด ถุงเครื่องหอมเปิดเองโดยอัตโนมัติอาวุธเวทมนต์แต่ละชิ้นลอยออกมาเองราวกับมีชีวิตขึ้นมาซึ่งอาวุธเวทมนต์เหล่านั้นไม่ใช่อาวุธที่โจมตีทางกายภาพเช่นหน้าไม้หรือปืนใหญ่แต่เป็นอาวุธเวทมนต์ที่มีการใช้งานสุดแปลกประหลาด พวกมันมีทั้งคันฉ่องสำริดมีทั้งเขี้ยวสัตว์บางอันก็เป็นตราประทับสำริดบางอันก็เป็นเจดีย์จำลอง พวกมันมีวิธีใช้งานได้แก่การอัญเชิญเทพทะลวงพลังปราณกักขังและกลั่นยา อาวุธเวทมนต์ทั้งหลายห้อมล้อมกายของสวี่ชีอัน แม้ว่ากายเนื้อจะไม่ได้รับอันตราย แต่จิตเดิมของเขาสั่นสะเทือนราวกับถูกฉีกทึ้งออกเป็นชิ้นๆและทำให้หมดสติไปชั่วขณะ หางจิ้งจอกที่มีฟันและกรงเล็บยืดออกราวกับหนวดปลาหมึกคล้ายจะสูญเสียพลังชีวิตสูญสิ้นเป้าหมายมันเคลื่อนไหวอย่างไร้ทิศทางภายใต้อิทธิพลจากอาวุธเวทมนต์ โหนชุดขาวยื่นมือออกมาและวางลงบนศีรษะของสวี่ชีอันอย่างหลวมๆก่อนจะเริ่มดูดซับโชคชะตาอันยิ่งใหญ่และกลั่นกรองอีกครั้งหนึ่ง ห้ามใช้อาวุธเวทมนต์ เจ้าโสวกล่าวด้วยเสียงเคร่งขรึม เมื่อค่ายกลสะเทือนโลกาของโหนชุดขาวถูกโจมตีจากปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่รุ่นปัจจุบันและทหารครึ่งขั้นสองจนเสียหายเกินกว่าครึ่ง ไม่อาจต้านทานคำสั่งประกาศสิทธิ์ของลัทธิคงจื้อได้ ติงติง อาวุธเวทมนต์ที่ลอยคว้างอยู่กลางอากาศตกลงมาทีละอัน มงกุฎแห่งปราชญ์เอกและดาบสลักปราชญ์ศักดิ์สิทธิ์ก็ร่วมกันผนึกตัวเอง ยับยั้งอิทธิฤทธิ์ของพวกมันปัญญาชนเป็นพวกใช้เหตุผลไม่ใช่พวกอันธพาลพลังขององค์การลั่นประกาศสิทธิ์ส่งผลต่อฝ่ายตนเองด้วยเช่นกัน เจ้าโสวพ่นลมหายใจขุ่นมัวใบหน้าขาวซีดซึ่งเป็นผลสะท้อนกลับจากประกาศสิทธิ์ของตนเอง ในสถานการณ์ปกติเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่อยู่ในระดับขั้นเดียวกัน หากผลกระทบจากพลังขององค์การลั่นประกาศสิทธิ์ทวีขึ้นเรื่อยๆก็สามารถใช้ได้เพียง3ครั้ง ยิ่งไปกว่านั้นพลังอันยิ่งใหญ่ไม่อาจต้านทานผลสะท้อนจากวรยุทธ์ได้ ทว่าหากเมื่อใดที่ใช้พลังการลั่นประกาศสิทธิ์มาเป็นตัวช่วยหรือเสริมพลังให้กับตนเอง เมื่อนั้นก็สามารถใช้เพิ่มได้เรื่อยๆไม่จำกัดจำนวนครั้ง ประกาศสิทธิ์เช่น ห้ามหายตัว หรือห้ามใช้อาวุธเวทมนต์ล้วนแต่ส่งผลต่อศัตรูโดยตรงด้วยกำลังของเจ้าโสวผู้อยู่ในขั้น3ระดับสูงสุด เมื่อเผชิญหน้ากับโหนที่มีระดับสูงกว่าตนเอง1ขั้น ต่อให้มีตัวเสริมพลังจากดาบสลักปราชญ์ศักดิ์สิทธิ์และมงกุฎแห่งปราชญ์เอก ก็สามารถลั่นประกาศสิทธิ์ได้เพียง3ครั้งเท่านั้น เมื่อหลุดพ้นจากการควบคุมของอาวุธเวทมนต์ หางจิ้งจอกทั้ง9ก็กลับมาทรงพลังอีกครั้ง มันแผ่สยายขึ้นสู่ท้องฟ้าตวัดฟาดฟันไปทั่ว โหนชุดขาวถูกโจมตีจนล่าถอยอีกครั้ง การต่อสู้ระยะประชิดถือเป็นจุดอ่อนของโหน หางจิ้งจอกมายาเกี่ยวกระวัดโชคชะตาและดึงกลับมาในร่างของสอวิชีอันอีกครัง สังหารศัตรูไป800เท่าทำลายตนเองพันเท่า โหนชุดขาวกล่าวด้วยรอยยิ้มหยัน เขาเยาะเย้ยเจ้าโสวมงกุฎแห่งปราชญ์เอกและดาบสลักปราชญ์ศักดิ์สิทธิ์ผนึกตนเอง อีกทั้งยังลั่นประกาศสิทธิ์ครบ3ครั้งแล้ว การโจมตีครั้งต่อไปพลังต่อสู้ของปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้คงจะร่อยหรอ ส่วนบรรพชนกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธนั้น แม้ว่าการโจมตีของทหารชั้นต่ำนั้นจะรุนแรง แต่เขาก็มีวิธีรับมือมากมายอีกทั้งตาเฒ่าหงำเหงือกอยู่ในสภาพที่ไม่สู้ดีนัก จึงไม่สามารถต่อสู้ได้ด้วยตนเอง สำหรับโหนแล้วสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นจุดอ่อนขนาดใหญ่ที่สามารถใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ โหนชุดขาวบริกรรมคาถาพลางกำมือข้างหนึ่ง จากนั้นเอ่ยด้วยเสียงเคร่งขรึม ลอยขึ้น แผ่นหินส่งเสียง กึกกึกก่อนจะลอยขึ้นไปในอากาศบนแผ่นหินเป็นค่ายกลสะเทือนโลกาที่ถูกทำลายไปกว่า2ใน3ส่วน เริ่มหดเล็กลงและซ่อมแซมตัวเอง กลายสภาพเป็นค่ายกลสะเทือนโลกา ฉบับเรียบง่าย แม้จะไม่ทรงพลังเท่าค่ายกลก่อนหน้านี้ แต่กลิ่นอายของมันก็กลับมาแข็งแกร่งและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น จากสภาพที่ร่อแร่ไม่ต่างจากทหารที่เหนื่อยล้าที่ได้พักหายใจหายคอครู่หนึ่ง ความสามารถที่สูญหายไปเช่นการเคลื่อนย้ายการจองจำทั้งหมดล้วนได้รับการฟื้นฟู สำหรับโหรชั้นสูงแล้วการซ่อมแซมค่ายกลที่อยู่ในสภาพเสียหายนั้นเป็นความสามารถขั้นพื้นฐาน เช่นเดียวกับความสามารถพื้นฐานในระบบต่างๆ เช่นภิกษุที่นั่งฌานได้และนักพรตที่ถอดจิตได้ ทว่าในตอนนี้เองโหรชุดขาวก็เห็นเจ้าโสวยกมือขึ้นอย่างใจเย็น และหันฝ่ามือไปมาตนเองพร้อมเอ่ยเสียงทุ้มต่ำ ห้ามใช้ค่ายกลในอาณาเขตนี้ เมื่อสิ้นเสียงแผ่นศิลาที่ลอยคว้างกลางอากาศที่ร่วงลงมาอย่างรวดเร็ว ค่ายกลพังทลายสูญสิ้นพลังอันศักดิ์สิทธิ์เพียงประโยคเดียวทำให้ค่ายกลสะเทือนโลกาขนาดกระทัดรัดนี้อ่อนกำลังลงถึง5ส่วน โหรชุดขาวไม่อาจควบคุมให้แผ่นหินลอยขึ้นไปได้อีก จึงร่วงหล่นลงมาพร้อมกับมันและสอวิธีอันที่อยู่ข้างบนนั้นด้วย ในตอนนี้เองจิตดาบอันไร้เทียมทานก็ฟันเข้าที่หลังของโหรชุดขาวอย่างรุนแรง โหรชุดขาวร้องคำรามเสียงลั่นเนื้อหนังบนแผ่นหลังปริออกจากกัน เลือดสดๆไหลทะลักออกมาไม่ขาดสาย ตั้งแต่ที่เขาปรากฏออกมาในที่สุดเขาก็ได้รับบาดแผลสักที เนื่องจากเป็นจิตดาบของทหารพลังสังหารจึงรุนแรงและน่ากลัวยิ่งกว่าระบบอื่นๆโหรชุดขาวถอยกรูดพยายามหนีให้ห่างจากสวิธีอันเขาในตอนนี้ไม่กล้าเผชิญหน้ากับหางของจิ้งจอกเก้าหางอีก จิตดาบพุ่งทะยานมากจากห้วงอากาศว่างเปล่าเป็นชุด กลุ่มพันธมิตรจอมยุทธพร้อมจะกระหน่ำตีเจ้าลูกหมาตกน้ำทันที โดยไม่พูดพร่ำถึงคุณธรรมในยุทธจักรอีก เมื่อเห็นดังนั้นเจ้าโสวก็เอื้อมมือไปคว้าไหล่ของสวี่เอ้อหลาง กันไม่ให้เขากระโจนขึ้นไปดูสถานการณ์ของหลานชาย และรีบพาตัวเขาออกไปอย่างรวดเร็ว ถ้าพูดให้ถูกต้องบอกว่าสังหารศัตรูพันเท่าทำลายตนเอง800เท่าต่างหาก เจ้าโสวตอบกลับ ก่อนหน้านี้ที่เขาสำแดงคาถาทำลายค่ายกลนั้น แท้จริงแล้วไม่ใช่การลั่นประกาศสิทธิ์เป็นการหยิบยืมจิตผสานเต๋าของเว่ยเยวียนมาใช้ ดังนั้นที่เขาร่ายคาถาออกมาและจัดแจงให้ดาบสลักและมงกุฎเสริมพลังแซงใช้พลังขององค์การลั่นประกาศสิทธิ์ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อปั่นหัวโหรชุดขาวให้เข้าใจผิดเท่านั้น รายละเอียดเล็กน้อยที่ไม่สลักสำคัญเหล่านั้น กลายเป็นกุญแจสำคัญในการพลิกเอาชนะในตอนนี้ เจ้าโสวถอนใจอย่างอาลัยนึกถึงเว่ยเยวียนที่เดินทางมาเยือนภูเขาชิงหยุนเพียงลำพังก่อนไปออกรบ ครั้งนั้นเว่ยเยวียนเห็นแผ่นศิลาในพระวิหารย่าเซิงเว่ยเยวียนจึงทิ้งยาโลหิตของตนไว้ที่นี่ส่วนหนึ่ง และในครั้งนั้นเองเว่ยเยวียนก็ร่วมมือกับเขาช่วยให้เขาบันทึกจิตทลายค่ายกลเอาไว้ ในตอนนั้นเว่ยเยวียนยังไม่เข้าใจแผนการของโหรชุดขาวอย่างถ่องแท้ และยังไม่รับรู้การมีตัวตนอยู่ของสวิต้าหลาง เนื่องจากผลกรรมที่ทั้งสองมีต่อกันนั้นบางเบา เว่ยเยวียนจึงไม่อาจเข้าใจตัวตนของคนที่แทบไม่เกี่ยวข้องกับตนเองแม้แต่น้อย ซ้ำยังถูกความลับของสวรรค์อำพราง แต่เขาได้ทบทวนเคราะห์กรรมทั้งหลายที่สวี่ทีอันเคยประสบพบเจอมา บวกกับสัญชาตญาณของจอมวางแผนเขาก็คาดการได้ว่าในอนาคตจะต้องเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นกับสวี่ทีอันอย่างแน่นอน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับตัวเขา ข้าไม่อาจปกป้องเขาได้ตลอดไปเจ้าอินทรีน้อยสักวันก็ต้องถึงเวลาสยายปีกโผบิน เจ้าโสวรู้สึกเหมือนได้ยินคำพูดของเว่ยเยวียนในวันนั้น เพื่อเด็กคนนี้แล้วต่อให้ต้องใช้เล่ห์กลอันใดเว่ยเยวียนก็ยอมทั้งนั้น ไกลออกไปโหนชุดขาวหยิบยาอายุวัฒนารักษาอาการบาดเจ็บออกมาจากถุงเครื่องหอมพลางก้าวเดินไปอย่างใจเย็นผ่านจิตดาบที่กระหน่ำลงมาเป็นชุดหนีออกไปจากนรกคมดาบที่ห้อมล้อม จิตดาบของบรรพชนกลุ่มจอมยุทธและกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธที่ตัดผ่านคล้ายจะสูญเสียเป้าหมายไปโดยฉับพลัน สวีต้าหลางโหนชุดขาวอำพรางตนเองทำให้บรรพชนกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธลืมเขาไปชั่วขณะ หลังจากกินยาอายุวัฒนะเข้าไปเขาก็รู้สึกถึงพลังของยาที่กระจายไปทั่วร่างกายของเขา เขาดึงจิตดาบที่ล่องลอยไปรอบๆและพูดกับสวีทีอันด้วยรอยยิ้ม ข้ารู้ถึงความสัมพันธ์ของเซินซูกับอาณาจักรหมื่นปีศาจแล้ว แม้ว่าวิธีการโจมตีขององค์หญิงอาณาจักรหมื่นปีศาจจะทำให้ข้าประหลาดใจ แต่ข้าเตรียมการป้องกันศัตรูอย่างนางเอาไว้แล้ว ลูกชายอย่างไรก็เป็นลูกชายอยู่วันยังค่ำคิดจะสู้กับข้ามันยังเร็วไป ในขณะที่พูดผลขององค์การอำพรางความลับสวรรค์ก็สิ้นสุดลง หลังจากใช้วิชาอำพรางความลับสวรรค์ คนผู้นั้นไม่สามารถปรากฏตัวต่อหน้าคนนอกได้ มิฉะนั้นวิชานี้ก็เป็นโมฆะทันที คนนอกในที่นี้แบ่งออกเป็นศัตรูผู้เห็นเหตุการณ์ทั่วไปรวมไปถึงญาติพี่น้องตั้งแต่3คนขึ้นไป หรือผู้ที่มีผลกรรมพันผูกลึกซึ้งต่อกัน คนที่อยู่ณที่แห่งนี้ล้วนแต่เป็นคนที่มีเวรกรรมพันผูกกับเขาอย่างลึกซึ้งและศัตรู ดังนั้นวิชาอำพรางความลับสวรรค์จึงคงอยู่ในระยะเวลาอันสั้นและไม่สามารถใช้งานได้อีก ท่ามกลางมวลอากาศว่างเปล่าจิตดับ ปรากฏขึ้นอีกครั้งและพุ่งเป้าสังหารไปยังโหนชุดขาว ทว่าในตอนนี้เองโลกทั้งใบก็สูญสิ้นสีสัน ที่บอกว่าสูญเสียสีสันแท้จริงแล้วหมายถึงเฉดสีทุกเฉดจางหายไปในพริบตา แปรเปลี่ยนเป็นสีขาวดำรวมถึงพวกสวิธีอันเจ้าโสวและรวมถึงโหนชุดขาวด้วย ในโลกที่ไร้สีสันใบนี้มีเพียงคนผู้เดียวที่ยังคงมีสีสันเป็นของตนเอง พระโพธิสัตว์หญิงในสถูปสีขาวผมดำขลับพลิ้วไสวดังน้ำตก ร่างธรรม ไร้ สี เจ้าโสวเอ่ยถ้อยประโยคดังกล่าวออกมาด้วยความเร็วที่เชื่องช้าที่สุด1ใน9มหาร่างธรรมของสำนักพุทธและ1ใน9มหาโพธิสัตว์ ร่างธรรมไร้สี แม่แกตายสวีต้าหลางคำด่าประจำชาติค่อยๆผุดเข้ามาในสวีทีอัน เขารู้สึกว่าร่างกายและจิตใจของเขาติดอยู่ในลม กว่าจะประมวลความคิดอะไรสักอย่างช่างใช้เวลาแสนยาวนาน ร่างกายก็ขยับไม่ได้อย่างที่ต้องการ สำนักพุทธลงมือแล้ว สำนักพุทธลงมือตามคาดจริงๆโหนชุดขาวยิงตะปูตอกวิญญาณมาแสดงว่าต้องพูดถึงการมีอยู่ของเซินซูให้กับสำนักพุทธอย่างแน่นอน และดูจากความสัมพันธ์ระหว่างสำนักพุทธและเซินซู มีหรือจะไม่ลงมือ ความคิดดังกล่าวแล่นผ่านสมองของสวีทีอันไปอย่างเชื่องช้า จากนั้นเขาก็ได้ยินคำด่าในภาษาเจี้ยนโจวผ่านน้ำเสียงแก่เฒ่ายันทางลอยมาจากฟากฟ้า ตาเฒ่าแห่งกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธเองก็ยังต้องสบถออกมา เจ้าสำนักเจ้าโสวตอนนี้ในใจคงจะโกรธเป็นไฟจนด่าพ่อล่อแม่ได้เลยสินะ เพิ่งจะคิดไปหยกหยกสวีทีอันก็ได้ยินเสียงอันโกรธแค้นยันทางของเจ้าโสวลอยมา มารดามันเถิด หมายความว่าอย่างไร สวีทีอันฟังไม่เข้าใจในทีแรก เจ้าไม่ได้โกหกข้าเซินซูอยู่ในร่างของเขาจริงๆเยี่ยมมากเยี่ยมจริงๆ พระโพธิสัตว์หญิงฟังดูไพเราะเสนาะหู แต่ไม่มีอารมณ์ใดๆเจือปนไม่มีน้ำเสียงขึ้นลง เจ้าจงเอาโชคชะตาที่เป็นของเจ้ากลับไปข้าจะนำเสินซูกลับไปเช่นกันแต่สอวิธีอันผู้นี้จะตายไม่ได้เขามีเหตุต้นผลกำผูกพันลึกซึ้งกับสำนักพุทธเป็นบุคคลสำคัญที่คลี่คลายความขัดแย้งระหว่างพุทธหินยานและพุทธมหายานในปัจจุบัน นางยกมือขึ้นและโบกเบาๆ โหนชุดขาวกลับมามีสีสันในตัวและกลับมาพูดด้วยความเร็วปกติอีกครั้งเมื่อดึงโชคชะตาออกมาแล้วเขาก็ต้องตายอยู่ดี พระโพธิสัตว์หญิงผู้มีเท้าเปลือยเปล่าขาวราวกับหิมะกล่าวเรียบๆว่า ดังนั้นเจ้าก็เลยนำโชคชะตาไปไม่ได้สินะตามข้ามาที่สำนักพุทธสิข้าจะสร้างร่างพุทธเสียก่อนแล้วเจ้าค่อยนำโชคชะตากลับไป เอฟังดูเหมือนนะว่าจุดจบของข้าจะไม่ได้เลวร้ายเท่าไรแฮะสอวิธีอันค่อยๆเปลี่ยนความคิดของตน โหนชุดขาวนิ่งเงียบไม่พูดไม่จา พระโพธิสัตว์หญิงกล่าวด้วยสุรเสียงกังวานใสดังระฆังเงินหลังจากสร้างร่างพุทธแล้วธาตุทั้งสี่จะว่างเปล่าไม่มีทางแก้แค้นเจ้าได้อีก มารดามันเถิดสอวิธีอันสะดุ้งสุดตัวความรู้สึกถึงความหายนะอีกครั้งฟังดูแล้วการเป็นพุทธบุตรในสำนักพุทธก็ไม่ได้ดีกว่าการตายสักเท่าไหร่ ธาตุทั้งสี่ว่างเปล่าตายเสียยังดีกว่า โหนชุดขาวพยักหน้าดี พระโพธิสัตว์หญิงหันหน้าไปมองสอวิธีอันแสงพุทธศาสตร์ส่องออกมาจากปลายนิ้วของนางลำแสงพุทธสีทองจางๆส่องผ่านโลกสีขาวดำทะลุเข้าไปในร่างของสอวิธีอัน หางจิ้งจอกมายาระเหยเป็นควันเขียวออกมาราวกับหิมะขาวที่ต้องแสงอาทิตย์ ผลึกเสียงของหญิงสาวลอยมาในห้วงอากาศว่างเปล่าน้ำเสียงฟังดูเหยียดหยามอย่างยิ่ง ท่านโหราจารย์ปลาใหญ่กินเบ็ดแล้วมัวรออะไรอีก เสียงหวานของหญิงสาวดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อสิ้นเสียงร่างของคนผู้หนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นกลางเวหาไกลออกไป สวมเสื้อสีขาวดังหิมะเรือนผมหงอกขาว เขายืนนิ่งอยู่กลางเวหาราวกับเทพผู้ยึดครองโลกใบนี้ ในที่สุดท่านโหราจารย์ก็มาถึงแล้วสอวิธีอันเหมือนยกภูเขาออกจากกอก หลิวหลี น้ำเสียงของท่านโหราจารย์ราบเรียบทว่าเสียงของเขากลับเหมือนสายฟ้าคำรนเขากล่าวด้วยเสียงทุ้มต่ำเข้ามาในดินแดนต้าฟ่งของข้าโดยไม่ได้รับอนุญาตต้องถูกตัดหัว ในชั่วขณะนี้เองคล้ายกับว่าเขาได้สร้างพันธสัญญากับกฎเกณฑ์ในโลกมืดและได้รับการอนุญาตจากกฎนั้น เขาลงมือในนามของนักบุญอุปถัมภ์แห่งต้าฟ่งไม่แต่ต้องเรื่องการเปิดเผยความลับของสวรรค์ ท่านโหราจารย์ยื่นมือออกไปถาดสำริดปรากฏขึ้นบนฝ่ามือจากความว่างเปล่าด้านหลังของถาดสำริดสลักภาพดวงตะวันดวงจันทร์ภูเขาและแม่น้ำด้านในของถาดสลักภาพแผนภูมิสวรรค์ทันทีที่มันปรากฏขึ้นโลกทั้งใบก็เดือดพล่าน ดินแดนไร้สีสันแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ พระโพธิสัตว์หญิงขมวดคิ้วเล็กน้อยอาภรณ์สีขาวของนางถูกย้อมด้วยเลือดสดๆทันที พระโพธิสัตว์หญิงยังมีท่านโหราจารย์เป็นผู้จัดการแต่โหนชุดขาวยังคงมีพลังต่อกรกับพวกเขาอยู่อย่างมากก็แค่ทำให้สถานการณ์ย้อนกลับไปอยู่ในสภาพก่อนหน้านี้ เบื้องหน้าของเขาคือเจ้าโสวที่ไม่สามารถต่อสู้ได้อีกชายชราแห่งกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธที่อยู่ในสภาพร่อแร่และหางจิ้งจอกที่ถูกแสงพุทธชำระ ในตอนนี้เองการโจมตีของท่านโหราจารย์และการปรากฏขึ้นของแผนความลับสวรรค์ทำลายกฎเกณฑ์ที่เจ้าโสวตั้งเอาไว้โดยสมบูรณ์ทำให้สามารถใช้อาวุธเวทมนต์และสามารถสร้างค่ายกลได้ รอยแตกร้าวใต้ฝ่าเท้าของโหรชุดขาวสั่นไหวเช่นเดียวกับร่างของเขาเมื่อเข้าใกล้สอวิชีอัน เมื่อพันธนาการจากโลกไร้สีสันขาดสะบั้นสอวิชีอันก็สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระอีกครั้งเขาหันไปมองโหรชุดขาวและกล่าวว่า เจ้าอยากลิ้มลองรสชาติของผลสะท้อนจากโชคชะตาหรือไม่ โหรชุดขาวผงะไปครู่หนึ่งจากนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงค่ายกลใต้ฝ่าเท้าของเขาแผ่ขยายออกไปทีละแขนงจนปกคลุมร่างของสอวิชีอัน เขาใช้งานอาวุธเวทมนต์อัญเชิญเทพกักขังและกลั่นยาในคราวเดียวกัน เพียงชั่วความคิดการโจมตีทั้งหมดก็ประเดประดังสู่ร่างของสอวิชีอัน แต่สอวิชีอันเร็วกว่าเขาเขาทมแผ่นกระดาษที่พับเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆออกมาจากปากคีบไว้ระหว่างนิ้วและออกแรงแทงทะลุช่องท้องของตนจากด้านหน้าไปถึงด้านหลังเป็นรูโหว่เลือดสดๆพุ่งกระฉูด วิชาสาปสังหาร ปราณชีวิตของสอวิชีอันลดฮวบเขาอยู่ในสภาพปางตายเต็มที วิชาสาปสังหารมีสองรูปแบบแบบที่หนึ่งคือใช้เลือดเส้นผมหรือแม้แต่เสื้อผ้าและของใช้ติดตัวของเป้าหมายเป็นสื่อกลางในการสาปแช่ง เมื่อขึ้นมาถึงขั้น3ก็ไม่จำเป็นต้องใช้สื่อกลางใดในการสาปแช่งอีกฝ่ายทว่าประสิทธิภาพจะลดลงอย่างมาก อีกวิธีหนึ่งคือใช้เลือดเนื้อของตนเองมาเป็นสื่อกลางในการสาปแช่งอีกฝ่าย เงื่อนไขก็คือศัตรูต้องทำร้ายเจ้ามากเพียงพอในเวลาก่อนหน้านี้ไม่นาน โหรชุดขาวตรงตามเงื่อนไขของวิธีการหลังอย่างสมบูรณ์แบบ ออก โหรชุดขาวกระอักเลือดออกมาเลือดสดๆไหลออกทางจมูกและปากเป็นจำนวนมากทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสในทันที ใบหน้าเฉยชาไม่แยแสต่อสิ่งใดของเขาในที่สุดก็ฉายแววตกตะลึงและเครียดแค้นออกมา สอวี่ทีอันหัวเราะเสียงแหบห้าวที่สู้กันมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะสังหารเจ้าข้าอดทนไม่ใช้วิชานี้มาตลอดเพื่อรอเวลาโจมตีที่เหมาะสมไม่คิดเลยว่าเจ้าจะร่วมมือกับสำนักพุทธได้น่าเสียดายยิ่งนัก ที่ข้าเรียกจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางมายังมีอีกเป้าหมายหนึ่งคือนางทำให้ข้าฟื้นคืนพลังการเคลื่อนไหวของข้าได้ทำให้ข้าสามารถสำแดงวิชาสาปสังหารออกมาได้ ก่อนหน้านี้ร่างกายของเขาถูกโหรชุดขาวควบคุมอยู่ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ จงลิ้มรสวิชาสาปสังหารของผู้มีโชคชะตาอันยิ่งใหญ่ลิ้มรสผลสะท้อนจากโชคชะตาไปเถิดเจ้ามันอมนุษย์ไอชาติหมา สอวี่ทีอันกล่าวพร้อมกับหัวเราะเย้ยหยัน รอยร้าวใต้ฝ่าเท้าของโหรชุดขาวพาเขาหายตัวไปยังที่อื่นทันทีไม่เปิดโอกาสให้จิ้งจอกสวรรค์เก้าหางได้สังหารเขา เขาจากไปโดยไม่ลังเลราวกับสัมผัสได้ถึงความตายที่คุกคามตนเอง